จากจังหวัดสงขลาดีดี้พาไปที่โคราชค่ะนครราชสีมาก็ไปร่วมงานบุญกฐินค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงโรงทานนี้นะคะหลายคนก็อาจจะนึกถึงโรงทานอาหารเครื่องดื่มนะคะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่เสมอไปนะคะเพราะที่โคราชนี้นะคะเขาเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญกฐินที่มาในรูปแบบของโรงทานเสื้อผ้านอกจากนี้ก็ยังมีการโปรยทานที่ไม่เหมือนกับที่อื่นด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ต้นเงินของครัวนะครับแล้วเดี๋ยวมาแจ้งกับพี่ทำเนาะ
นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในรูปแบบของงานบุญทอดกฐินรูปแบบใหม่นะคะกับโรงทานเสื้อผ้าค่ะ
ได้ร่วม
ของวัดป่าบ้านหันกุดจอกตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งเราก็จะเห็นภาพชาวบ้านต่างมารอรับแจกเสื้อผ้ากันอย่างหนาตาแบบนี้ค่ะ สำหรับเจ้าของแนวคิดของโรงทานเสื้อผ้าในครั้งนี้นะคะเป็นคุณยายชาวบัวใหญ่ท่านหนึ่งที่ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะคะท่านก็บอกว่าเสื้อผ้าที่นำมาแจกให้แก่ชาวบ้านนะคะล้วนเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่คือของใหม่ทั้งหมดค่ะเพราะว่าต้องการแจกทานให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ ให้พวกเขาได้มีเสื้อผ้าสวยๆไว้สวมใส่จึงมีชาวบ้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมายืนเข้าแถวรอรับแจกทานเสื้อผ้ากันเป็นจำนวนมากแบบนี้ค่ะ
ที่มาก่อนเด้อ
นอกจากนี้มาถึงวัดนี้ทั้งทีต้องมาดูกันอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะ บรรยากาศของการโปรยทานของวัดนี้โอ้โหต้องบอกว่าแตกต่างจากวัดอื่นๆนะคะ โดยเจ้าภาพงานบุญกฐินค่ะ ได้เปลี่ยนจากการโปรยทานหรือโยนทานมาเป็นการแจกทานค่ะ โดยให้ชาวบ้านที่ต้องการรับเงินโปรยทานนี่นะคะ มานั่งรออยู่บริเวณรอบๆโบสถ์ค่ะไม่ต้องไปยืนแออัดเบียดเสียดกันนั่นเอง จากนั้นทางเจ้าภาพงานบุญกฐินค่ะ ก็จะนำเงินโปรยทานมาแจกให้ ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นการช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการวิ่งแย่งเงินโปรยทานแล้วชนกันจนได้รับบาดเจ็บ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำแล้วได้ผลค่ะ เราจะเห็นเด็กๆแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยต่างมานั่งรอหลบแดดรอบโบสถ์กันอย่างเรียบร้อยไม่ต้องไปชุลมุนแย่งกันเหมือนกับที่อื่นๆที่สำคัญนะคะก็ได้รับเงินทานอย่างทั่วถึงอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นงานบุญทอดกฐินรูปแบบใหม่นะคะทั้งโรงทานเสื้อผ้ารวมไปถึงการจัดระเบียบในการโปรยทานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ